นั่นก็ไปโฆษณาเบียร์ช้าง
มันมีรูนี้ตลอดเลย
ไปโฆษณาเบียร์ช้างเลยก็ เขาก็พิมพ์
อันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ครับพี่
รูปช้างไว้ในขวดเบียร์น่ะนะ
ไหน
แล้วเขาเดินทางไปพุ่นเลยบ่
เขามารับ
เขามารับ
ปกติเป็นรูไหมครับ
เขาเอารถสิบล้อมารับจากบ้านเฮาไปเลย
รู อันนี้มันของตัวอื่น
เนี่ยนะครับ
บ่จังไดคือ ได้ไปโฆษณา
ตอนแรกผมไป ประกวดชายงาม
โฆษณาอืม
ประกวดความงามความหล่อ
จ้ะของต่าง
สร้างเป็นร้อยกินตัวนี้บ่ได้ตัวนี้กินหมด
อืม
วันนี้แอดคาราบาวกัน ฮู้กัน ตามมาเลย
อ๋อจ้ะ
พอตามมากับไปโฆษณาเบียร์ช้างก็
นี่งาช้างเล็กบ่
จบอันนั้น
ตัวของตัวเมีย
จบโฆษณาเบียร์ช้างกับมาบ้านก็มาเ
ตัวเมียงามจะเล็ก
มันไม่ใช่งามันเป็นขนาย
ล่นหนัง
ๆขนาด
แสดงหนังเรื
คือตัวเมี่ยจะไม่มีงา
องแรกสุริโยไทย
อื
เขาจะเรียกขนาย
ม
รุ่นพุ่นละ
ของตัวเมียมันจะเล็ก
รุ่นหมู่เขา โดดเก่งๆพุ่นละโดดตีลังกาเก่งๆพุ่นละ
จ้ะ อืม
เฮ้ยลอตเตอรี่กันมาแม่
พอหลังนั่นก็มาโอ้แสดงตอนนั้นพวก
อันถือผมที่มาซื้อไปบูชาเนี่ย
สีเทาพี่พบโอ้มาแต่สีเทา
หมายเลขนี่ให้พี่ ใช้ลอตเตอรี่
มาแสดงอยู่นี่
จ้ะ
070282เด้อ
พอจบนั่นก็จบหนังสุริโยไทยก็ พระเทพเสด็จลงมา
อันนี้ 281
อืม
เลยได้ตัดงาถวายพระเทพ
เป็นเลขทะเบียนมันบ่ครับ
แม่นครับ
นี่ความเป็นไปเป็นมา
ถวายลูกเพิ่นตัวหนึ่งตัวผู้คือกันอายุ2 ปี 8 เดือน
จ้ะ
ลูกของ
ลูกของทองใบเพราะ
อันนี้เพิ่นมีลูกจักโตแล้วจ้ะ
ให้ผสมได้ตัวเดียวมันสะดิดแห้ง
อืม
ยันไม่เน็ตตัวแม่เขาตาย
อืม
แล้วก็ให้กับเจ้าของพร้อม
จ้ะ
คันให้เสื่องตัวแม่นี่ลงมานี่เจ้าของจะเขาว่าไงเดี๋ยวเป็นปุ๋ย
อืม
บ่ฮู้จักไผดอก
จ้ะ
วันนี้ก็บ่ให้แสดง แล้วก็พอ ก็ที่เศร้าเลยนั่น เพิ่นติดต่อไปที่เขาเขียว สร้างอยู่เขาเขียวมันหลายสิเอาพันธุ์ตัวนี้
อืม
อืม
ไปผูกน้ำกันไผว่าสร้างตัวแม่กับตัวผู้มันสิเฮ็ดกันเนาะ
เออมันเรียนกันจังเ
ตัวแม่ที่เอาก่อนน่ะเกือบล้ม
อืม
ห้องเลย พอจะห้องก็พลิกตัวได้ก็กระแทกตัวแม่น่ะเทื่อเดียว
จ้ะ
ล้มเลย ถ้าคนเดียวตาย
อืม
แต่ว่าไป3 คน มีดคนละดวงแท่งตัวนี้ออกจังได้
อืม
อืม
แท่งเบิ่งเลือดมันสู้แห้งเนาะมันสิเอา มันเครียดแห้งอ่ะ
เดี๋ยวให้เอาให้ได้
มันสิเอาตัวแม่ให้ตายเนี่ย
อืมมาเฮ็ดมันก่อน
พอแต่แท่งถอยได้ตัวแม่ ลุกขึ้นได้ก็
แรม
แลนเทีเดียวขาดโซ่ไปเลยอ่ะ
อืม
บัดนี้ก็กรรมของเจ้าของแล้วเขาบ่ได้แล้วบัดนี้ เขาสิเข้าไปเอามันไล่อ่ะมันไล่สิเฮ็ดเจ้าของเลยล่ะ มันเครียดแห้ง
แรมเลยสิครับอันนี้
ไปสิสู้หยัง ของตายเนาะ <laughs> ก็ถอยมาตั้งหลักดี
มันไล่บ่
ไล่แล้วเนาะ
แต่มันติโซ
แต่ว่าสร้างผูกไว้อะ
อืม
บัดนี้ได้เหาะได้ไม้คนละ ไม้คนละ2 วานี่ล่ะความยาว ไม้ไผ่ ใส่มีด
ใส่มีด
ย่างเข้าไปสามคนเลยเลี้ยงหน้ากัน
มันจังถอย
บ่ถอยจังได้ของเจ็บดอก
แท่งไงแท่งมัน
อืม
ก็แทงคันบ่แทงก็บ่ชนะ ก็แทงจน เลือดเบิ่งบ่ได้ดอกน้ำงานี่ แม่แทงเลาะนี่เนาะ
อืมแท่งแถวปากครับ
มันเอามือสิตีเจ้าน่ะ
อืม
มันม้วนมือปั๊บมันสิปล่อยปั๊บให้มันปล่อยก่อน
โอ้
ถ้าบ่ปล่อยก่อนนี่เจ้าล้มเลยแหละ
โอ้
ถ้าเจ้ารับแทงเวลามันปล่อยอ่ะ
อยู่ในระยะ
ความแห้งของเขาเนาะ
อืม
ครับ โอ้
ถ้า ก็ต้องแนบเนียนอีหลีแหละที่ไป คนบ่เคยแทงเขาไปก็กิน
ก็เรียบร้อยกันเลย
<laughs> เรียบร้อย
แต่ว่าแผลมันก็หายมันหยังบ่
หาย
มารักษาเอา
พอเขาเอาได้ก็ กลับมาบ้านก็
มารักษา
มาต้มยาต้มนี่รักษาฉีดยาให้กันหาย
อืม
แต่โดยมากถ้าตกมันนี่ไปสิรักษาหยัง
อืม
แทงก็ ปล่อยไว้จังซั่นเขาก็หายเอง มื้อนั้นก็เอาขี้บ่นี่ออกก็ โดดตึกสิตะคุบอขันน่ะ
อืม
สองเทื่อแต่ว่ามันบอกได้เจ้าของบอกได้ถอยถอยเลย
เอาผู้อื่นในโดดใส่
โอ้ยอย่าไปบอกอย่าไปสั่ง บ่ได้ยินเจ้าเว้าดอก
โอ้
เอาแล้วเฮาสิรู้จั่งใดว่าแบบ
ต้องมีวิชา
สิตกมันจังซี้แหมจ้ะ อาการ
มีอาการก่อนบ่
ก็บ่มีอาการดอก เจ้าขี่ลงน้ำเจ้าเบิ่งแต่หู หูมันไหลออก
อืม
แต่ทั้งตัวนี้นี่ทั้งซ้ายสิตันทั้งขวาสิออก
อืม มันสิไหลออก
อืม
หูมันสิค่อยเปิดค่อยใหญ่ ถ้าหูใหญ่ บ่ออก ผูกไว้ดีๆ
ระวัง
อย่าเผลอโต ถ้าเผลอโตเดี๋ยวสิเป็นคือลูกชายตายดิ
เจ็ด
เข็ด
ใช่
แม่นลูกชายเพิ่น
ที่นั่งอยู่กับพระนี่ล่ะ
กับพี่กายนี่
อืม
พี่กายนี่สร้างเจ้าของเอง
แท่งเขานี่
น่า
หูโทนี่มันสิอยู่ที่คน
แท่ง
แท่งนี่หักนี่มืด
น่า
แท่งเทื่อเดียวได้เหรอ
สร้างเจ้าของเลย สร้างเจ้าของเฮ็ดเจ้าของ
อืม
แท่งเทื่อเดียว จนว่าตำรวจเขามา เอาเรื่องบ่ บ้าบ่เจ้านี่วะเจ้าจะเอาเรื่องกับสร้างเจ้าก็เอาไปวะวะ
อืม
สร้างก็สร้างผมเองลูกก็ลูกผมผมจะเอาเรื่องกับไผผู้ใดวะ
โอ้
ก็คือเขาตกมัน
คันที่ว่าให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย คือผู้เจ้าเป็นแม่ยิ่งเนี่ยรอบเดือนมันสิมา
จ้ะ
สร้างในรอบปี
จ้ะ
อืม
อื
เด็กสิเป็นช่วงยามหนาวเนาะครับ
บ่เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยว
ตัวนี้ก็เดือนห้าพุ่นล่ะ
อืม
มันบ่เกี่ยวกันกับเดือน
บ่เกี่ยว
เผลอ
นั้นเดือน
แต่ว่าอยู่ที่ว่ารอบมัน
เผลอมันก็เลยแทง
อยู่ที่รอบของเขา
รอบของตัวแต่ละตัวบ่คือกัน
ตัวนั่นตัวนี้ไว้จังซั่น
ไปอยู่จังไหนมันจังแทงได้เผลอบ่
ตอนนั้นช่วงต้นมันตกมันพอดีป่ะครับ
อันนั้นมันตกมันได้7 มื้อบ่มันบ่พอสิลืมตัวดอกเท่าแต่ว่าคาดคนสิตาย
ค่ะ
อืม
เขาโทรมาว่าพอสร้างตกมันอันสร้างหลุดบอก ถ้าหลุดบอกจะเข้าเด้อเดี๋ยวพอขึ้นไป จับรถแล้วว่าสิขึ้นไปบ้านน้อยโทรมาว่าตาอยู่บ้านบ่อยู่เฮ็ดหยัง สิไปใส่ปอกสร้างก่อนนี่เฮ็ดหยังก็ใส่ปอกสร้างก่อนสิมาเฮ็ดให้ บ่มาเซ็นให้ผมก่อน เซ็นประกำนะ ผมสิขับกลับกรุงเทพมื้อนี้เซ็นให้ผมก่อน รอสักพักหนึงบ่ได้บ่ มาเลยมาเลยแล้วก็โทรหมอนั่นน่ะโทรเชษล่ะ อาทิเชษมึง เอารถมาส่งกูเนี่ยเขาก็ขับรถลงมาเนาะส่งไปเซ็นแล้วกลับบ้าน ว่าสิปลดชุดนี่ล่ะ ว่าสิปลดไว้ อันหลวงพ่ออยู่วัดป่านี่ว่า อ้ายอยู่ไสพุ่นน่ะ กำลังมาแต่เซ็นประกำ สิไปเซ็นแล้วก็มาถึงบ้านแล้วสิไปใส่ปอกสร้าง โอ้ยจะเฝ้าใส่เถอะ มาเซ็นให้ก่อน
อืม
ไปเซ็นประกำอยู่นี่11 นาฬิกา เซ็นแล้ว11 นาฬิกาเขาโทรมาพุ่นพ่อใหญ่อยู่ไสนี่ แล้วว่าสิกลับบ้านว่าสิขึ้นไปโคกพุ่นมาเร็วๆเพิ่นว่าสร้างเฮ็ดเขตแล้วพุ่นน่ะ มันล่มบ่ล่ม มึงบ่ต้องว่า มันสิอยู่ดอกมันไปแล้วว่ะ ตายแล้วถ้ามันล่ม ก็มันเข้าคนเดียวเนาะ อันหมู่3คนนั่น อ้ายเขาน่ะ ยืนอยู่หั่น อ้ายเขาเนี่ยทิศต้อนั่นก็สังหรณ์ มันอยู่บ้านไหนอยู่เฮียนไหน แต่สร้างกับผู้ ไกลเติบเลยเนาะ พอได้เอิ้นกันถึงอยู่ แต่ว่า ทิศต้อนี่สังหรณ์ใจคือเสียงทิศเชษนี่เอิ้นเขา
อืม
มาโต๊ะ ซอยนี่ มันสังหรณ์ใจจังซี่มันก็แล่นมาเบิ่งเลยอะ แล่นมาเบิ่งใส่ก็ตายแล้ว แต่ว่า ผู้อ้ายนี่ที่เขาไปเอาศพออกมานี่บ่ได้ หลานเขาก็ไป2 คนเนาะหลาน2 คน เขาไปมีแต่ไรตะคุบมันเขาบ่ได้
มันสิไหลเลยมันสิซนเลย
มันสิเอาลูกเดียวเลยล่ะ โซ่ปอกกับบ่มีมีแต่โซ่ผูกขา
อ่าสูงซื่อ
มาเร็วๆมาเร็วๆก็ขี่รถไปฮอดเนาะ โอ้มื้อนั้นถ้าเหน็บปืนขึ้นไปก็ยิงอีหลีแหละบ่อยู่ดอกตอนเครียดนะ
ความเครียด
มันเครียด แต่มันมีแต่มีดอยู่กับแอวไปเลยอ่ะ ไปฮอด เขาก็อยู่ซำนี้ล่ะไปฮอด เอ้ยหนุ่มเอ้ยกูเลี้ยงมึงให้เป็นเทวดามึงอยากเป็นคนขอทานบ่ว่าจังซี่ กูจะให้มึงขอทานเขากินแล้วบัดนี้ บ้าแต่พอปืนมาพอบ่ฮู้จักคุกดอกว่ายิงรถแล้วว่า เขาก็เอามือตีดินตั้งตั้งตั้ง พอมือตีดินตั้งตั้งแล้วเขาก็แกงหัวพอดีก็แตกเหี่ยวแตกขี้ ยางออกจากศพไปซ่อนอยู่ พุ่มไม้ก็บ่ใหญ่ดอกสิซ้ำๆนี่ละนี่เขาเอาหัวไป ซุกอยู่
โอ้
วันนี้บอกไอ้พวกไอ้น้องเขาเอาคนออกมาไว้ในโฮม นี่ทิศสมัยเนี่ย พ่อใหญ่เฮ็ดจังได๋ใส่ปอกได้ได้วะ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิเอิ้นออกมา เอิ้นออกมาเขาก็ อยู่ซำนี้ไปกงใหม่นี่เนาะ เอิ้นออกมาเขาก็บ่ได้หันหน้ามาใส่นี่ดอก
ถอย
ถอยหลังจนถึงเจ้าของ ถอยหลังจนถึงปุ๊บมาฮอดเฮาว่ะ เฮาจังซี่เขาแตกเหี่ยวจากออกเขาย่านแห้งย่านเฮ็ดเขา บัดนี้ก็จับหูไว้เอาไม้ให้มันใส่เบิ่ง เขาก็ใส่ เขาบ่ ยกขาให้ใส่ได้หรอกเขายืนอยู่ซื่อใส่ สมัยบอกให้ใส่มันก็บ่ยกขา พ่อใหญ่บ่ยกดอกพุ่นน่ะเอ้า บ่ได้ยินบ่เลยก็ตกบัดนี้เขาบ่ได้ยินติว่าใส่นั่นเขาก็ยกใส่ ยกให้มัดใส่เรียบร้อย จังได๋พ่อใหญ่ ให้ผมย่างออกก่อนบ่เขาว่าเอาคันหมู่สูย่างหลังถือตีว่าย่างออกก่อนเดี๋ยวพ่อใหญ่ย่างนำหลัง พอแต่ถอย ไปเขาก็ย่างไปหน้าเลยนี่เขาไป พอได้สัก 2-3 ว่านี่ล่ะเขาแนมกลับคืน เขาว่าแต่เจ้าของบ่ได้ย่างนะแต่เจ้าของบ่ได้ ย่างออกก่อนก็สิมาเลยนะจังซี่นะ ก็แนมมาเอ้ยหนุ่มอย่าเจ็บติว่าเขาไปเลย บัดนี้คนไปเบิ่งเฒ่าเอ้ย คนนั้นก็ไปเบิ่งคนนี้ก็ไปเบิ่งเนาะเอาศพออกมาแล้วคนเขาไปเบิ่งบ่มีเจ้าของอยู่หั่น ห้อยมันแท่งดินน่ะเห็นเขาไถนาบ่
ครับ
แท่งใส่คน
อืม
ตัวนี้นี่เลี้ยงมาแต่น้อยๆแม่นบ่
ตั้งแต่ก็ออกจากท้องแม่พุ่นล่ะแต่ว่าแต่น้อยๆนี่ ตอน 7-8 ปีบ่เลี้ยงได้หรอก ให้เจ้าหมู่เจ้านี่แหละเลี้ยงให้พวกหลานพวกนี้แหละเลี้ยง เวลาเขาบ่ให้เอาบ่ให้ขึ้น แก้โซ่แล้วเขาสิไล่จังซี่น่ะ เขาก็ต้องมาน
อืม
ำก็ไปยืนให้เขาขึ้นได้แล้วก็ย่างกลับบ้าน
โอ้ให้หลานเลี้ยง
ให้หลานเลี้ยง
มาอยู่นำด้นปานใดล่ะครับ มาเลี้ยงอยู่นำคุณตา
โอ้โดนเติบเลยได้ โดนเติบก็หลานเลี้ยง ไปนอนตาย หลานก็นอนตาย
ฮะ หลาน
ไปแห่บุญกลับมามานอน ไหลไปเลย
โอ้
คนที่สองหลานเขย อันนั้นก็ประมาณแห้ง
ครับ
มัน ปากมันโวแห้งน่ะปากมันคุยอ่ะ
ปากคุย
มันโวแบบว่าบ่มีความเชื่อน่ะ
ครับ
แบบว่าบ่มีสัจจะน่ะเว้าไปทั่ว อยากเว้าไปยังไงก็เว้า
ครับ
ขี่รถไปล้มเทื่อเดียวปั้งเทื่อเดียวก็ซุมื้อก็ อยู่แต่น้ำรถไปไสบ่ได้ พิการ วันนี้เอามาผูกอยู่เฮียน ว่าให้พี่ชายเลี้ยง สร้างนี่บ่ออกซื้อข่อยได้นี่ ออกซื้อพี่ชายอ่ะ
เนี่ย
เนี่ย
คู่มือนี่ครับ
คู่มือนี่แต่ ตัวออกให้ข่อยกับตัวอื่น แต่พี่ชายมาจับได้3 มื้อไปฟื้นอยู่โรงพยาบาล ก่อนมันสิบ่ได้กันน่ะ ถ้าเมียเพิ่นออกจากบ้าน บ่มาเจอก็ตาย ก็มันเอาง่าตีเนาะเอาง่าตีล้มไปกับคนสลบแล้วขามันกระจางแห้งอ่ะ มันโดดมาถืบนี่เลย
โอ้
แต่มันบ่ถึงมันถึงแต่วางนี่ เนี่ยเพิ่นก็ อันผู้พี่นางเนี่ยแล่นออกมา แล้วเสียงหยัง แล่นมาเบิ่งก็ผัวก็สลบเนาะ เขาก็จับง่าพ่อใหญ่เฮ็ดอิหยังจังซี่เพิ่นน่ะแต่เฮ็ดจังซี่ผัวก็ตายตีถอยมันก็ถอย เขาก็ดึงเอาคนนั่นล่ะเข้าห้องเข้าเฮียน ออกจากศาล วันนี้พี่นางก็โทร ตอนนั้นข่อยบ่ได้อยู่นี่ได
ครับ
อยู่พัทยา
โอ
เอาสร้างไปอยู่พุ่น3 ตัว
เขาโทรนำมา
เขาโทรนำมาเลยก็เขาก็ว่า คนใดเจ้าสิมาเอาสร้างเจ้าเขาว่าเอาสร้างข่อยตัวใดทองใบเด้โว้บ่แม่นเด้อว่ะ สร้างข่อยกาคำมูลว่ะอีคำแสนว่ะหมู่สร้างข่อยมัน3-4ตัวมันออกซื้อข่อยหมดอันนั้นของเจ้าว่ะ
โอ้ โอ้
เศร้าเอาเลยล่ะ
ครับ
เอาซะพุ่นว่ะ
ตั้งชื่อมาตั้งแต่น้อยๆผมครับเนี่ย ทองใบ พายทองใบ
ตั้งซื้อก็เจ้าบ่ได้ตั้งให้เจ้าบ่ได้เอิ้นเอาเลยได้ เจ้าอันนี้ต้นอ้อยอันนี้ต้นกล้วยอันนี้ต้นบักนัดเจ้าปลูกไว้อะ เขียนซื้อมาเขียนซื้อไปมัดต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ กินซื้อท่องไว้ก็เอิ้นท่องไว้เลยอ่ะ
ให้เพิ่นเลือกเอง
ผม
เขาจะเลือกชื่อเขาเอง
เขาจะเลือกเอาเอง บ่แม่นว่าสิ ตั้งชื่อให้ทองใบก็เอิ้นทองใบเลยมันบ่แม่น แต่น้อยๆคนกรุงเทพเขาเอิ้นไอ้แบงค์ ไปคลอดอยู่บางกะปิ
อันนี้พายเป๊ปซี่หรือเปล่าครับนี่
ครับสวัสดีครับ
ใช่
พายเป๊ปซี่เดิม อาตรุณฝากอะไรถึง FC บ้างครับนี่
จะฝากอะไรเนาะ
นี่ช่อง
บ่
ช่องนี้ก็ลองเปิดของช่องเขาที่สร้าง
เป๊ปซี่ นี่
โดดมาสิใจกระทืบเขากับสองเทื่อเลย
ขายเป๊ปซี่นี่
ซ่องอีหยังครับ
ขายเป๊ปซี่
ตัวนี้
ขายเป๊ปซี่บ่
ขายเป๊ปซี่แฟมิลี่
บ่เคยเข้าไปเบิ่งบ่
กดติดตามด้วยนะ
โอเคโอเค
อรุณครับกลับแล้วครับผม
ครับครับโชคดีครับ